เครื่องเปิดปิดไฟอัตโนมัติ
หัวข้อนำเสนอ 1 บทนำ 2 อุปกรณ์ที่ใช้และวิธีการดำเนินการ 3 ผลการดำเนินการ 4 ผลสรุปการดำเนินการ
ที่มาและความสำคัญ ในช่วงเวลากลางคืนไม่ว่าจะเป็นส่วนใดของโลกหรือประเทศไทย ก็จะมีความมืดสามารถทำให้เกิดอุบัติเหตุที่ไม่คาดฝัน ที่สามารถก่อให้เกิดความเสียหายแก่ทรัพย์สินและชีวิตได้ จึงควรจะมีอุปกรณ์ที่ช่วยให้พื้นที่โดยรอบพอมีความสว่าง เพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุได้ กลุ่มของเราจึงได้คิดเครื่องเปิดปิดไฟอัตโนมัติขึ้น ที่จะช่วยทำให้พื้นที่โดยรอบสว่างขึ้นได้ โดยจะมีการตั้งค่าตัววัดระดับแสง และจะติดเมื่อมีค่าระดับแสงน้อยกว่าที่กำหนด
วัตถุประสงค์ วัตถุประสงค์ที่หนึ่งเพื่อประดิษฐ์เครื่องเปิดปิดไฟอัตโนมัติที่ไม่ต้องใช้คนเปิด วัตถุประสงค์ที่สองเพื่อประดิษฐ์เครื่องเปิดปิดไฟอัตโนมัติที่สามารถติดเองได้เมื่อมีค่าแสงต่ำกว่าที่กำหนด วัตถุประสงค์ที่สามเพื่อนำความรู้ด้านการเขียนโปรแกรมมาใช้แก้ปัญหาในชีวิตประจำวัน
สมมติฐาน เครื่องเปิดปิดไฟอัตโนมัติ สามารถเปิดปิดไฟอัตโนมัติได้ตามที่ต้องการ
ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ เครื่องเปิดปิดไฟอัตโนมัติสามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เครื่องเปิดปิดไฟอัตโนมัติสามารถใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน อุปกรณ์ที่ใช้มีดังนี้ แผนวงจรคิดไบรท์ สายชาร์จ USB ไฟ USB คอมพิวเตอร์
วิธีการดำเนินการ มีวิธีการดำเนินการดังนี้ ขั้นตอนการทำกิจกรรม กำหนดปัญหา ศึกษาทฤษฎีเกี่ยวกับงาน ศึกษาระบบงานที่มีอยู่แล้ว ศึกษารายละเอียดของงาน ออกแบบโครงงานเปิดปิดไฟอัตโนมัติ 1. ศึกษารายละเอียดต่างๆ 2. ออกแบบเครื่องปิดเปิดไฟ 3. ลงมือเขียนโค้ดเครื่องปิดเปิดไฟอัตโนมัติ โดยโค้ดจะมีดังนี้ครับ
วิธีการใช้งาน ถ้าวัดระดับแสงได้ต่ำกว่า 30 ไฟจะติด ถ้าวัดระดับแสงได้มากกว่า 30 ไฟจะดับ
สรุปผลของกิจกรรม เครื่องเปิดปิดไฟอัตโนมัติสามารถเปิดปิดไฟได้โดยอัตโนมัติ
เครื่องเปิดปิดไฟอัตโนมัติทำให้สามารถมองเห็นได้ชัดในที่มืดได้
สามารถนำความรู้ด้านการเขียนโปรแกรมมาใช้แก้ปัญหาในชีวิตประจำวันได้
จบการนำเสนอขอบคุณครับ